เมื่อพูดถึงเรื่องอนาคต มีคนสามประเภทที่คิดแตกต่างกัน ประเภทแรก มัวแต่นั่งสงสัยว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ประเภทที่สอง คิดแต่ว่าปล่อยให้มันเป็นไป อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ส่วนประเภทที่สาม คิดที่จะทำให้มันเกิดขึ้น ประเทศจะเป็นอารยประเทศได้นั้น ต้องเริ่มจากคนในประเทศที่เป็นบุคคลที่มีความอารยะอย่างแท้จริง หรือเรียกได้ว่าเป็นอารยชนเสียก่อน นี่คือคำกล่าวของผู้ที่มีแนวคิดและอุดมการณ์ มีความมุ่งมั่นอยากเห็นชาติบ้านเมืองเกิดการพัฒนาไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์ หรือดอกเตอร์แดน ท่านมีความเชื่อว่า ประเทศจะพัฒนาได้นั้นต้องเริ่มต้นจากคนในประเทศที่ถูกพัฒนา
รวมคนที่มีอุดมการณ์เข้าด้วยกัน เพื่อไปสร้างชาติบ้านเมืองของเรา ให้ไปสู่ความอารยะอย่างแท้จริงท่านเห็นด้วยไหมครับท่านเห็นด้วยบอกอารยะ
สมัชชาสยามอารยะ คือกลุ่มคนที่รวมตัวกันขึ้นบนพื้นฐานอุดมการณ์เดียวกัน นั่นคือต้องการเห็นและมีส่วนร่วมสร้างสรรค์สังคมไทยให้อารยะ หรือเจริญก้าวหน้าอย่างครบถ้วนทุกด้าน อาทิ ด้านความกินดีอยู่ดี ด้านจิตใจ ด้านวัฒนธรรมและคุณธรรม และสมัชชาสยามอารยะ มีเป้าหมายในการสร้างสยามประเทศให้อารยะ เพื่อสร้างเศรษฐกิจที่มั่งคั่งและยั่งยืน สร้างการเมืองที่มีเสรีภาพและเสถียรภาพ สร้างสังคมพหุเอกานิยม ที่มีความสมานฉันท์และหลากหลาย และมีเป้าหมายเพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยเข้าสู่สังคมแห่งความรู้ จากนั้นจะขับเคลื่อนสู่สังคมแห่งปัญญา และสังคมแห่งความดีในที่สุด จนเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้มีการเปิดตัวหนังสือเล่มแรกของหนังสือชุดสยามอารยะ ที่มีชื่อว่า สยามอารยะ Manifesto แถลงการสยามอารยะ ซึ่งเป็นหนังสือที่ได้อธิบายถึงกรอบแนวคิด และเสนอเส้นทางพาสยามประเทศไปสู่ความเป็นอารยประเทศ ที่มีเศรษฐกิจที่มั่งคั่งและยั่งยืน สังคมสมานฉันท์และหลากหลาย การเมืองที่มีเสรีภาพและเสถียรภาพ
แนวคิดอารยะคือการมีหลักคิดสร้างชาติ
อ๋อ
นะเพื่อให้ลงเอยเป็นชาติที่อารยะ
อืม
ดังนั้นเราจำเป็นต้องนำด้วยหลักคิด
ครับ
เพราะว่าเวลาที่เราหลักคิดไม่ชัดเนี่ยเรื่องมันจะเสียเวลาไปเปล่า
ใช่
สร้างไปลื้อไปถอนไปปะทะกันไปฆ่ากันไปทำลายล้างกันแบบที่ขัดแย้งกันอยู่ในสังคมโลกปัจจุบันในหลายที่หลายแห่งก็เพราะว่าหลักคิดไม่ชัดแล้วหลักคิดเนี่ยไม่ได้จูงใจกันให้จูนเครื่องให้ตรงกัน
อืมครับ ใช่
และวันนี้ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หนังสือเล่มที่สองที่มีชื่อว่า ชาวอารยะ ชาวศิวิไลที่ใฝ่หา หนังสือที่จะอธิบายคนอารยะในลักษณะต่างๆ ที่เป็นลักษณะที่พึงประสงค์ของคนในประเทศชาติของเรา คนที่เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด ในการจะทำให้สยามประเทศ เป็นอารยะ